สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้เกี่ยวข้าวปะทะรถใหญ่เลยครับ เจ้ายันมาเรา เจอข้าวล้มก็ซัดมาประมาณ 7-8 ไร่แล้วครับ กำลังปล่อยข้าวอยู่ ก็นี่เลยครับ ล็อกนี้ นี่ครับ นี่ครับข้าวล้มหมดเลยครับนู่นไปถึง รถกระบะนู่นครับ ข้าวล้มทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ รถใหญ่ เกี่ยวใกล้ๆกันเลย น่าจะเป็น ช้างน้อยเทอร์โบครับ กินข้าวกัน
กินเลย หิวเข่าวเป็นลม อันนั้นลงแต่มองของกันแล้วจะให้นั่นเขาเฮ็ดทางไปแล้ว
ครับผม
นั่นของก็จังไปให้ที่ลูกชายพูดไป
มัน ให้นั่นกับแม่นมันบ่ให้ลมอ่ะ
อันนี้มันของอาทิตย์แมนอยู่ของเจ้านี่
อ๋อของเราเจ้า
บ่ถึงของเจ้าไม่นะ
อ๋อครับผมครับผมแล้วก็อันนั้นเขาคือส่งคือเขาเจ้าเลย
เขาเจ้า
โอ้ว่าแล้วเขาเจ้าครับผม
จ้า เขาเจ้าอย่างเดียว
เออ
เพราะว่าแม่เพิ่นกินเขาเจ้านะ
นี่ครับช้างน้อยเทอร์โบครับ
เขาเกี่ยวแล้วเขาเขาไปแล้ว ของมาวางไว้น้ำเขา
ครับ ก็คล่องตัวดีครับ เมื่อเช้าก็เกี่ยวคู่กันมาครับของเขาจะลงฝั่งนู้น <coughs> ฝั่งตรงนู้นนะครับผมก็จะลงฝั่งนี้ครับ ทีแรกเจ้าของนาก็จะเอาเจ้ายันม่าเลยนะครับ ไม่ทันครับ เจ้าของนา ใจร้อนไปหน่อย <coughs> ยังไม่ได้ถามราคาครับส่วนมากอีกส่วนหนึ่งจะเป็นเรื่องราคานะครับ เรื่องราคาตัดราคาปีนี้ตัดราคากันแหลกเลยครับ รถใหญ่เข้ามาตัดราคากันแบบ สนุกเลยครับ ผมก็ รับได้แค่ที่ผมไถไว้ครับใครเกี่ยวด้วยก็เกี่ยว ใครเกี่ยวไม่ได้ก็ ผมก็ต้องขอบายครับ เดี๋ยวเจ้ายันมาหลบเอาหัวมุมหลบแดดกันครับ นี่ครับตัน อุ้มหนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นแถวบ้านเขาเรียกว่าข้าวได้100พอดีครับ เขาเรียกอะไรร้อย ข้าวร้อยถัง ลองกรอกกันแล้วครับ <coughs> นะครับ อยู่ร่มๆกันครับพักเครื่องก่อน พักเที่ยงครับกินข้าวก่อนยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ ก็คล่องตัวดีครับ อุ้มน่าจะตันหนึ่งเหมือนกันกับผมนะ แต่มันได้ช่วงล่างครับช่วงล่างใหญ่หน้าเกี่ยวน่าจะ พอกันครับ2.50 เมตร พอดูแล้ว ตอนนี้ยังเจอข้าวตั้งอยู่ครับเจ้า ไอ้หนุ่มไวไฟ ศักดิ์พัฒนาเหรอครับเขียนตัว ก็คล่องตัวดีครับหมุนที เกี่ยวข้าวล้ม ต้องดูตอนข้าวล้มครับว่าจะเป็นยังไง ปีหน้าผมก็จะเปลี่ยนเป็นดาวซิ่งครับ จะต้องไม่ต้องใช้ตัวนี้หมุนเร็วหมุนเร็วมากไปก็แพ้รถครับ รถเล็กสั่นทั้งคัน เรียบร้อยครับ ก็ รถเกี่ยวไม่เป็นไรกันนะครับถูกกัน ไม่มีปัญหาครับเพราะผมสบายแต่ผมเป็น เจ้าถิ่น อันนี้จะเป็นรถมาจากนครสวรรค์ครับ ก็แล้วแต่เจ้าของนาครับพวกผมก็รับไม่ทันก็ ไม่ว่ากันครับ ก็โซนนี้ผมก็เก็บมาได้ประมาณ100 ไร่ครับโซนนี้ รถเด็กเล็กครับ ถ้าเป็นข้าวตั้งวันนั้นผมซัดไป 30 ไร่ครับวันเดียวครับ เจ้ายันม่าเลยนะครับ ถ้าเดิมๆก็อยู่ประมาณวันละ 22-23 ไร่ครับ อันนี้ผมไปขยายปากมา ใส่เกลียวดันแต่งคอแต่งตู้ ก็ใช้ได้อยู่ครับ เจอข้าวตั้งก็วันละ 30 30 นี่ก็เลิกประมาณทุ่มหนึ่งครับ ไม่ดึกครับ โอ้ปล่อยข้าวได้เร็วมาก ก็ปีนี้รถใหญ่ก็เข้ามาเยอะครับ ทุ่งใหญ่ๆนี่เข้าไป 6-7 คันนะครับ ทุ่งใหญ่ๆ ผมเข้าไม่ทัน เลยแบบ ผมหาเก็บดีกว่า ก็ปีนี้ก็ได้งานมาครับประมาณ 300 ไร่ครับ ก็น่าจะเหลืออีกอยู่ประมาณเก็บไปเรื่อยๆครับ น่าจะปีนี้น่าจะ สัก 400-500 ครับ โอเคแล้ว ก็อุ้มเท่ากันกับผมนะ อุ้มกองข้าวเขาก็ประมาณนี้ ตันหนึ่ง หน้าเกี่ยวว่าไม่ต่างกับผมนะ แต่มันได้ช่วงล่างครับ คันนาไม่ต้อง เอ้ยรุ่นนี้คันนาได้ขุดครับ ไม่ขุดที่หัวทิ่มครับ นะครับเดี๋ยวว่าจะมี ลูกทีมขุดคันนา2 คน ก็เป็นรอยที่ผม ขุดไว้ครับเพราะผมก็เกี่ยวขึ้นมาถึงนี้พอดี แต่ผมก็ออกไปข้างนอกมา แล้วก็ กลับเข้ามาโซนข้างล่าง เจ้าของนาก็ เอารถคันอื่นไปแล้วครับอันนี้รถเราครับ หน้าเกี่ยวเราก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้า แค่ช่วงหน้าเกี่ยวนะครับ ประมาณ2.50 เมตรนะครับ แต่ว่าถ้าแบบเอาปากมันเลยนะครับ 2.65 เมตรครับ ปากตรงนี้นะครับ ปากนี้ นี่ครับ ปากส่วนปากนี่ครับ ก็จะได้ไปกินข้าวแล้วครับ ไปเพื่อนเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน เดี๋ยวลุยกันต่อ มากินข้าว เที่ยงแล้วครับ ก็จอดอยู่ประมาณนั้น ฝั่งนี้ก็มีนะครับเนี่ย มันจะเป็นคลอง เขาเรียกคลองห้วยครับ บ้านผมห้วย เอา กินข้าวกัน เนี่ยเสียงบุ้งบุ้งบุ้ง ฝั่งนี้ประมาณ ล็อกนี้จะเป็นโซนใหญ่ครับ ประมาณ 1,000 กว่าไร่ นายหน้าเอาลง ปีนี้ก็ตีกับนายหน้า นายหน้าก็สุดยอด โอเคครับเพื่อน คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ฝากกดติดตามช่องเสี่ยพจน์พาลุยให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ